มันจะมีช่วงนึงพี่ปวดหัวสัตว์แล้วพี่นึกถึง
เหี้ยถ้ากูเส้นเลือดสมองแตกจะมีแฟนไหมวะ
นึกถึงพี่เอก
อะอะไรนะ
กูกูไม่มีแฟนเส้นเลือดสมองแตก
เดี๋ยวเฮ้ยพี่กูเหี้ย
มันยังมันมัน เส้นเลือดสมองแตกนี่มันยังกินเหล้ากินเบียร์ได้ปะ
ไม่น่าปะ ไม่รู้ว่ะ
เครื่องมาเล็กนะอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เฮียพระจันทร์อยู่ไหนวะเนี่ย
เดเวทเดเวทเดเวทเจอผมสายบน
ตกใจ
เขียนการตาเลยสัตว์
ถือปะถือปะถือปะ โอเคถือ
บัตร
อุ้ยไอ้เฮียหมดแต่มอง
ปอดแรงมาก อย่างนี้ข่าวสามสิบสามสิบวิ
อะไรวะ
บอดปุ๊บเครื่องระเบิดเลยน้องจริงแต่เมื่อกี้
อืมใช่ปะกูเหรอ
ใช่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 บอดปุ๊บระเบิดตุ้มเลย
เนี่ยตอนนี้ตึงอยู่แล้วนะ นี่ไง
อันแน่ โอ้ย ฮึบบนรอบกล่อง
<coughs>
โอ้ยตีของตกดิตีของตก
ชิบหายแล้วไปฉายม่วงกูเออ
ไอ้ทิ้งไอ้เคียนี่ฟันเราทิ้งเว้ยเชื่อเหมือนพี่อองเลยสัตว์
หายแล้ว
เออ
มาเครื่องกูปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเออเออทิ้งหากูไม่เจอเออเฉย
ห้าเครื่องเลยงั้นอ่ะ
ทืบ ไปบัดไปบัดบัดบัดไปบัดไปบัด
ไม่ไม่ฟัน
อ่ะไปฉายม่วงตก
เดี๋ยวเด็กไอ้เหี้ยนะเดี๋ยวเด็กทำไปแล้วนะ
หยิบหน่อยหยิบหน่อยหยิบหน่อย หยิบไปใช้หน่อยหยิบไปใช้หน่อย
ชิบหายแล้ว
ไฟฉายผมอะพี่ไอ้เหี้ยเอ้ยหยิบไฟฉายก่อนนะสัส
เดี๋ยวหยิบสีม่วงก่อน นี่พี่อยู่บ้านเล็กอ่ะ
มันอยู่ไหนเนี่ยมันตามใครวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันทึบเครื่องกลางแบบ
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
อยู่ใครน่ะ
เฮ้ย
ไอ้เคียแล้วทำไมอ่ะเอ้าไหนบอกอยู่บ้านเล็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่อ่ะอยู่บ้านเล็ก
อ๋อ จังหวะพี่พูดนี่ดีเนาะมันอยู่ไหนวะอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
อ๋อ อ๋อ
สื่อสารกันไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ไม่คือผมมึงถามว่าแล้วมันไปอยู่ไหนวะมันไล่ใครวะพี่ก็ตอบอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เออ โอเคโคตรทีมอ่ะ
เออเหมือนกูเลยว่าเล็ก เออ
ไอ้อะ
อ่ะวิ
เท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 
เห็นไหม ตายสัตว์ ตาย
ล้มอยู่แล้วต้องอุ้มแล้วต้องมาเด็กะ
มึงขึ้นไปทำอะไรครับมันไม่ทันพี่
น้องจังหวะหน้าสิ่งหน้าขวาง
มันขึ้นไปทำอะไรข้างบนวะ
หาคน
เครื่องก็ไม่ เครื่องไม่มีสักแห่งเฮียเดินขึ้นไปข้างบน
พี่ต้อง ต้องดึงแล้วปะต้องเทรดละ
เอ๊บ
เอาจัด
เฮียของพี่บ้านกูตกไอ้เฮีย
มาเจอกูหน่อย มาเจอกูหน่อย
ซ้ำซ้ำซ้ำ อุ้ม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 ผมผมผมอุ้มมุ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 ม
เอาไงเดี๋ยววะกู
คิวผมก็ได้พี่คิว
ไปไหนดีวะ
เจอเพื่อนกันไหม ถือเครื่อง
ไม่ถือ
ไม่ถือ
เดินกลับมาปะ
ไล่ผมไล่ผมบ้านเล็ก
อยู่แล้ว เอ้า กูฮิวตัวเองทำไมเนี่ย
อะไรฮิวตัวเองโชว์ล่าสุด
ทำไมกดแล้วไปฮิวตัวเองวะอุ้ยน้อง
โอ้ย
มีกันนะ
โทษโทษโทษ มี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  หิวโคตรช้าเลยเฮีย หัวหมู
ฮะ
หัวหมูหัวหมู
จะขึ้นเนินไหมกูวิ่งสวน ฮะ
ไปจุบเพื่อนๆ
โอ้ยออกไม่ทันไอ้สัตว์ กูไปกวักมือใส่มันสองรอบด้วยชิบหายแล้วทีมห้องวี
เออชิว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 เว้ย
ยังไม่มีหมายอะเดี๋ยว
โอ้ my god
มันกระดิ่งเงียบใช่ไหมเนี่ยเข้ามา
ใช่ครับ
ไม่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 มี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 ใช่เหรอมีใช่เหรอ
มีเหรอ ไม่พี่เห็นเสียงกระดิ่งเลย
ผมได้ผมได้ยินอยู่นะตอนมันเคาะเข้าอ่ะ
อ๋อ มันไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทีพีมันดินบล็อก <laughs> How I know วะ
โอเค โอเค
โอ้ยจะมาเครื่องกูดิสัตว์เอ้ย
รอแป๊บนึงนะเพื่อนเจ๊กนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปช่วย อยู่บนเสาไปก่อน
มันไปเครื่องดิดเหรอ
อืมใช่เครื่องผม
เจอแล้วครับอะไรอะ
เจอเจอเจอไล่ไล่ไล่ ผมไปบ้านเล็กอะ
บ้านเล็กไม่มีมานะ
เรียกเพื่อนอยู่บ้านเล็ก เขาไปทำอ๋อมันฮิว ฮิวเบนเมนต์เหรอ
เฮ้ยอะไรเออแล้วมันเออมันไอ้ที่นี่ไม่มีเชิง
ตามพี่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 หรือว่าฮิวเบนเมนต์เหรอเพื่อนยัดเข้
มันไปคิวเบสเมนเดอร์วะเฮีย
เฮ้ย
เอา ไอ้เหี้ยอย่างงี้ใครซวย
พี่มองพี่มองพี่มอง ไม่เห็นปะมันไล่อยู่ปะ
อะไรผมผมตายอย่างเงี้ยผมตาย
เฮียต้อง
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนมามามาไปบล็อกไปบล็อก
ได้ไหมได้ไหม
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
กลางแมปกลางแมปเครื่องกลางแมป
ทึบเครื่อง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 
หลังท่อนซุงหลังท่อนซุงกลางแมป
อยู่พี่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 
อยู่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 
สายกลางสายกลางสายกลาง
อยู่อยู่หลุดแล้วหลุดแล้วไม่เหรอ
สายกลางแมทเทพ หลุดแล้วหลุดแล้ว
พี่ล้มได้พี่ล้มได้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  ไม่แมสนี้มันงงๆวะทำไมกูดูงงจัง
แมปมันเล่นได้เหรอพี่
ได้แหละได้แหละแต่พี่ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ปะ
แมทใหม่
แต่ลูลู
ปั่นก่อนก็ได้พี่เฟสแรกอยู่
เครื่องตรงนั้นน่ะดิเครื่องบ้านใหญ่ปั่นยังบนบ้านอะ
ยังพี่แต่ว่าซ้ายบนอะผมปัดไปเยอะแล้ว
ปั่นไม่ได้เลยเครื่องบ้านใหญ่เผื่อ ซ้ายล่างมีเครื่องไหม ไล่เพื่อน
ไม่มี
เพื่อนจะล้มละเพื่อนจะล้มละ
ผมไปซ้ำเครื่องพี่ไปดึงแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย ไม่เลี้ยวนะ
เครื่องมันติดปะเนี่ยถ้ากูติดเครื่อง
มีเครื่องตรงเนี้ยพี่เราจุ่มเครื่องนี้ปะ
ได้ได้ได้ ถ้าไม่กลับมานะ
ผมช่วยเก้าเก้าเครื่องละ
ที่มีเก้าเปอร์เซ็นต์
มาเครื่องไหนอะ
จุ่มเลย
เครื่องตรงแมส แมสที่งงๆอ่ะ ข้างๆแมสถึบ
อะไรของมึงเนี่ย แล้วลากมาโอ้ พี่ ว่าต่อ
ติดเครื่องได้ปะ ต้องติดเครื่องนั้นอะ
พับด้วยวะ
ตรงนี้ไม่มีแล้วนะไม้
คืบด้วย
อืมถ้ากูพับก่อน
ไม้ตรงเครื่องนี้ไม่มีแล้ว
ช่วยเครื่องไปไหนแล้วไม่รู้
เครื่องนั้นติดยัง
เฮ้ยเอาเจอกูอีก จะบ้าตาย
พี่ขึ้นมาได้ขึ้นมาเนี่ย
ผมลากไปบ้านเล็กอะ
ไล่มาได้
อยู่พี่พี่พี่ลงละ
เดี๋ยวเราช่วยนะ
ได้ได้ได้
แล้วเครื่องนั้นนะเครื่องนั้นเก้าเก้าไปหรอ
เก้าเก้าไอพี่เก้าเก้าอยู่สายบนพี่ดึงเลยดีวะมันจะได้ไม่มาเครื่อง
เดี๋ยวดึง
ไปนะไปนะ
มันน่าจะไป
เครื่องที่ซ่อมอยู่
ไปไป
อ๋อเครื่องนี้เหรอ
ต้องติดเลยปะเนี่ย
ติดเลยไหม มามา เฮียพี่ตายว่ะ
โอ้บอกไม่ทันว่ะ
อ๋อ
ไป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  ตายละตายละ
ปั่นปั่นไป
มันจะกลับมาเครื่องผมมาเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ยืนให้มันไล่ตีเลยเดี๋ยวยืนให้มันตีพี่ทีหนึ่ง
หัวตึง
ไม่เอาอะเลย
ไม่เอาเด็
ไม่กล้า อันนี้คือการคนไม่กล้าหรือเปล่า
การคนหมดใจ
เอ๊ะแล้วเครื่องมันอยู่ไหนหมดวะ
บ้านใหญ่ปะ
บนบ้านบนบ้านใหญ่ไหนพี่
ไอ้บ้านบ้านใหญ่มันมีสองเครื่องมันต้องเหลือสามเครื่องนี่ก็เครื่องนี้เครื่องนึงบนบ้านใหญ่เครื่องนึงแล้วอีกเครื่องนึงอยู่ไหน
เจอผม
สองสาม
แอล ที เข้ามาเลย
โอ้ ไม่ไม่
ไม่ไร
ไม่ไรเฝ้าเครื่อง
ไม่ไร
โซนแล้ว
เฝ้าเครื่องแล้วหาเครื่องเดี๋ยวพี่ ชิบหายเจอน้องแล้วนะ
เคเค
สับขาเหรอ
เอเค
ไหวจังอะ
ไม่ไหวดิ
ไม่เก้าเก้าสปินเบิร์ด
ทิ้งเลย
สปินเบิร์ดเก้าเก้าเดี๋ยวเฮียเกือบตายสัตว์
กลับมากลับมาบ้านใหญ่เช็คบ้านใหญ่ ไล่พี่ขึ้นบ้านใหญ่ไม่ขึ้นไม่ไล่ สมาปั่นข้างไหนอะพี่
เออบ้านใหญ่ครับข้างบนเลย เฮ้ยเพื่อนตกใจเพื่อนตกใจ <laughs> เพื่อนกดวิ่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเพื่อนบอก แล้ว perk นี่เลยนะอะไรนะของเพื่อนอะ ที่มันวิ่งแล้วมันวิ่งไวอะมันต้องย่องอะ
สปินนะ
เออ sprint อะ
สับขานะ
เชี่ย
สับขาสปิน
เพื่อนผมกดวิ่งเลยเมื่อกี้
ไปไปไปเครื่องมันใหญ่ไปเครื่องมันใหญ่ไปเครื่องมันใหญ่
โอ้โหแล้วมาไวจัด เพื่อนล้มไหม
ไล่ขึ้นปะ โหล้มเลยวะ
ใช่ใช่
ไม่เสร็จ
ใช่มันโลกไงมันโลก
เฮ้ยเราต้องเราต้องวัดเชิงว่ะว่ามันจะไปของใครอ่ะ
อย่างก็ไปของพี่ก่อน
เออ
มาเอาผมก่อน
เดี๋ยวพี่ลงไปช่วย
มาเอาผมก่อน
ใช่ปะไปเลยใช่ปะ
มาเอาผมมาเอาผม
เดินเดินเดิน
บางราย
หลุดบอกนะ
เชื่อเพื่อนไม่วิ่งไม่สนใจเลยไปบ้านฟางเดี๋ยว
ไปหิวเหรอ
ใช่ครับ ที่เวนเวนเอาของนี้มา
จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเสร็จละ
กลับแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว เฮ้ยไม่เห็นเพื่อนเหรอ ไม่ผมเห็นเพื่อนเลย
ใช่เห็นเพื่อน เห็นเพื่อน
เห็นเพื่อนแน่เลยตายแล้วไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรน้องเรารอด
อ่าผมรอประตู
อะไร
โอเค เพื่อนแบบ เชื่อเสียดายจัด
ประตูไหน ขวาบน
ประตูขวาบน ไม่ทันนะพี่อ๋อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่เองพี่เองพี่รับตีนึง มันอยู่ไหนวะกูกูยืนกูยืนเท่กลางแบบ เท่าไหร่ละ
แปดสิบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ววิ่งมาเลย
มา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 วิ่งมาวิ่งมา
เอาเลยเอาเลย ไอ้เชี่ยเห็นเพื่อน นี่นี่
เออ
นี่
เออนี่ไงกับระยะโชว์แอคจัดแอคจัดพี่กูไอ้เหี้ยเอาเยอะเกินเอาเยอะเกิน
อย่ามาดิ
ไม่เท่าไหร่แต่เนี่ย
เออไม่เท่าไหร่ แต่เอาพี่เบสกูไปก่อนเลยพี่เบสกูไปก่อนเลยไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาว่ะอเดฟวันนี้ผมอเดฟได้สามตัว
อื
จี จี ตาม จี จี ตามมารยาท
ม จี จี
นี่ easy easy อ่ะ easy นี่ easy ใส่สัตว์คุยอะไร
กูนี่ก็เกรียนเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยใช้ได้นี่หว่า
เพิ่งรู้เหรอเนี่ย
เพิ่งรู้ตัวว่าเนี่ยเป็นเด็กเป็ดเหมือนกันเนี่ย
เพิ่งรู้เหรอเนี่ย
อ้าวใช่เหรอ
สภาพ
ไม่ปกติคนดีเนี่ยอีกตากันนะ
ดีไม่ห่างเหินนะบอกว่าคนเนี้ย
คนเดียว เอ้ยไม่จริงน้องไม่จริงครับ
โอ้โห เดินติดเลยเหรอ
โอ้โหมุดอะครึ่งเข้าไปครึ่งหัว
<laughs> สภาพไอ้เหี้ย
ไม่ไหววะ
กูแม่งเฮีย
ซ้ำกูแต่แรกเกมก็ง่ายแล้วไอ้เหี้ยโง่
เออ
คือตอนแรกกูล้มฟรีอะดิจ้า
เปลี่ยนกล่องพยาบาลแป๊บ
ไปชุดนี้คือ killer มันจะได้ปะวะ ไปอย่างงี้ได้ปะ กูเออปะวะ ปีดรอป นี่ชุดโคตรเท่เฮีย ชุดกูเท่จัด
อยู่ว่าพี่ต้องลองลบเกมลงใหม่ไอ้เหี้ย
มันกระตุกอะเหรอ
เปล่ามันอัพ perk อัพ perk ไม่ได้อะอัพแผงฝังเลือดไม่ได้
ใช่เหรอพี่มัน
อุ้ยฆาตกรเอาเค้กมาฟักตากูจะบอด
ใช่เนาะ
แต่ว่ามันจะเกี่ยวเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่มั่นใจว่ะลองดูก็ได้พี่ไม่เสียหาย
ทำแต่ทำไปก่อนอะคืออันทำทุกทีทางให้ไม่ได้ก็ส่งคลิปให้แม่งดู
ซ่อมไฟล์ก่อนไหมซ่อมไฟล์ก่อนไหม
ซ่อมไปแล้วทีหนึ่ง
อ่า
ซ่อมไฟนี่นึกถึงเป็นอันดับแรกเลย ส่งให้แว่นดูไอ้สัตว์ แหกตาดูซะไอ้เหี้ย
อ๋อม่อนเล็ก
อัปเดตเหี้ยไงเนี่ยให้กูเป็นอย่างงี้
โห edit อิ่มเลยดิเค้กอะ
เออ มันเล็กไม่มีเครื่องอะ
ตัวเลยวะ
เดอะไบท์เจอกู
โอ้โหไอ้เคียเดี๋ยวไบเหรอ
แบบนี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยกูกระตุกมึงใช้
นิ้วไม่ค่อย
ใช้ใช้ skill แล้วกูกระตุก
เอาแล้วพี่กู
อ่ะจุกเลยจุกเลย
กัน
โหดป่ะเนี่ยตัวเนี้ย
คิว
เดี๋ยวไบท์ใส่กันหน้าต่างอีก
What the fuck
แมทเทพไปแล้ว ฉีกไม่ได้วะไม่มีไม้
เปย์มันต้องเปย์เว้ยพี่อองตัวเนี้ยมันต้องเปย์เว้ยไม่เปย์มันเล่นไม่ได้
ไม่เจอไม้เลยวะ เจอละ
ในบ้านใหญ่อะมีแผ่นหนึ่ง ข้างหลัง
อ๋อกูไม่น่าไปยึกใส่มันเลยแล้วมัน drop กูแค่กูไม่เห็นว่ามัน drop ถ้ามัน drop เมื่อกี้กูไม่ได้วนตรงนี้แล้วกูวนกลับอีกด้านหนึ่งนะมันโดนกูอีกนะ
ไปได้ละ
มันโดนกูนานอยู่นะไอ้ห่ากูบอกให้เลยแกเมื่อกี้กูลืมดูหลังกูโลกเฉยหรอก
เอ เออ
อ่าไม่งั้นมึงโดนกูอีกสองเครื่องอย่างต่ำไอเด็กเวน
เอออะไรพี่กูใส่ยับเลยพี่กูต่อยโอ้พี่กูชกไม่หยุดเลยคืออะไรอ่ะ
โอ้ยจุดตะกี้พี่พี่ยึกไม้ทำไมไปสองรอบอ่ะ
อ่า
เฮียมันแบบ โดดลงอย่างงี้หน้าหมุนอีกด้านหนึ่งว่ะแล้วก็พับแล้วกูฉีกเลยโอ้โหแม่งคือแบบ
ล้มแล้วเออทืบแรงทืบแรงกับกับเสามีทืบแรงมีทืบแรง ไอ้มันมี Tinkerer พี่มันมี Tinkerer นะเว้ย
เจอ
ไอ้ที่นี่ใส่ Tinkerer
เจอ
ไม่ทืบแรงนี่หว่า พี่เบสช่วยได้ปะ
ได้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 
ได้ได้
เอาเห็นกูอีก
ต้อง test test
ยังเห็นแล้วล่ะ
เฉดเฉดอยู่ตรงนี้เฉด
หาย
ไม่ไป
เฉด
ครับโอ้
ฉันไม่เฉดฉันไม่เฉดอ้าว
เอาดีๆเอาดีๆเฮีย
น้องใจดีแต่ปีใหม่เจ้าชู้
เฮ้ย
นี่จะยาก
โอ้กูได้หาท่าเด็ก
จะยากของผม ให้เขาเด็กไปไหนวะ
เดี๋ยวพี่
ไหนวะ นี่วะ เดี๋ยวไปหยองมันดิ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
เอาเลยพันสองมีสองแผ่นพันสองมีสองแผ่น พี่ก็โดดลงเลย
เอ้า เอามันมีทางลงที่มันไม่ใช่ทางโดดเหรอไอ้กูมองไม่ไม่เจอเออ ไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่ได้เล่นบ่อยอะเดี๋ยว
อะไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูน่าเล่นหมาด้านบนว่ะ ห่วง กะจะโดดมาวนขึ้นบันไดอีกสักรอบหนึ่ง
น้องใจดีแต่พี่ไม้เจ้าชู้ ทิงเกอร์เลอร์ เห็นน่ะ
อุ้ยเอาเหี้ย
ฉีกไปก็ได้ผมดึงให้
เดี๋ยวใช่ไหมใช่ไหม
กลับมาซ้ำ
อือหือ
สามร้อยอะเดี๋ยวปล่อยเลยก็ได้ปั่นปั่น ไม่เอาหรอก
เฮ้ยโอ้เหยียดแม่ ยองถึงเหรอวะ
ถึงถึง
ไว้ปั่นนะ
อะไร
อะไรวะนะพี่กูทำอะไร
มาบอกให้หน่อยเดี๋ยวป่ะทีนึงด้านบน ฝั่งนู้น
โอ้ย
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยไปไม่ได้เลย
บล็อกนอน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 วิ่งมา
ทางไหนทางไหนโอ
โอ้ย
เค ไปไป
ได้เหรอวะพี่อองไอ้ที่มันไม่มีไม้ตรงนั้นน่ะ
ด้านล่างมีด้านล่างมี
นี่เพื่อนไปช่วยปะ
เอ่อกำลังเอ่อเปิดกล่อง <laughs> นั่งเปิดกล่อง ใช่ เฮ้ยโอ้ อีกแผ่นหนึ่ง
โอ้ไม่ถึงไอ้เชี่ย
เออ ออกยากไว้แผ่นเนี้ยผมว่า
ห่อยากอะ หวยซ้ำร้อยดิเล่นเดอะไบแล้วยังซ้ำอีก ห้องตายสัตว์
โอ้โห
เหี้ย
ทุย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 
เล่นคำเดียว ไอ้ยแล้วกูมีแทงหลังนะไอ้สัตว์ ไฟฉายม่วงแอดออนคม
เดินทืบไม้หมดแล้วเนี่ย จุบมาก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งลุก
ไอ้คนเล่นเดอะไบแล้วมันยังซ้ำนี่พ่อมันตายแน่ๆเลยวะ
เออ
เหี้ย
มันเออไอ้เหี้ยเนี่ยเออมันเดินวนหาใครวะ
เอาจริงไม่เก่งนะตัวเนี้ย กูคอนฟิวแมป
แมปมันกากเว้ย ซ้ำกูอะดิทรงนะ ฮะรีบปัดเลยก็ได้ ซ้ำซ้ำชัวร์ซ้ำร้อย พอชัวร์
จะวิ่งไปไหนมาปั่นก่อนดิ
ไปกันหน้าต่างนี่หว่าไอ้เหี้ย อ๋อแมนโอ้ย
นี่อยู่ไหนบ้านใหญ่เหรอ
มาอยู่ข้างในนี่หว่า โอ้ยอะไรกูนึกว่าไม้ฝั่งนี้เออเออ อะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ยไม้ตรงนู้น เออ กูเดินลายอะไรวะ ทำทรงเชิงหนานะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ปัดเลยไม่ปัดเลย
เบนเบนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เปล่าเดิม
<coughs> เอาไม่ใช่
เฝ้าอยู่อะยืนเฝ้า เห็นมันอะ
เออแต่ก่อนไอ้สัตว์เสือกเข็นอีกวะ
เพื่อนผู้สั่ง เฝ้าอยู่อะ พอเด็กน่าจะเทรดนะว่า
พี่โดนห้อยได้อยู่อะ
เมื่อผมต้องไปก็ต้องให้ไปถึงบ้านฟ้าได้ไหมอะ อืม
ถึงปะ สวย
มันไม่ถึงว่ะ มันไม่ถึงอ่ะไอ้เคี้ยมันยังไงก็ไม่ถึงอ่ะนี่ขนาดตีติดโบโลแล้วเนี่ย โอ้หน้าบนแผ่นน่ะนะเอากูเอออะไรเนี่ย ไอ้เคี้ยมันไม่ถึงจริงเหรอวะพ่อมึงอ่ะไอ้เคี้ยตีโบโลก็เหอะ เออเนี่ย เออ เออ เออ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  ครับเลย แต่มันเล่นไม่เป็นมันเนี่ยไอ้เคี้ยมึงพังไม้ไม่เป็น ครับเลย ครับเลย
เดี๋ยวลบเลยเพื่อนนิดเดียวเพื่อนนิดเดียวจริง
แล้ววิ่งกลับมาเครื่องอะ
กูแย่ว่ะ กูเพื่อนแย่จัดเลยว่ะช็อตนี้ อ๋อคืนจะเสร็จอยู่แล้วเพื่อน
เกมทีว่ะไอ้เฮ้ยกูเออด้วยเนี่ยจุกไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหเพื่อน
เออ อะ
แย่จัดเลยว่ะช็อตเนี้ย
อันนี้ แค่ตอนนี้กูจุกไม่ได้เลยโอ้ไฟเออ อย่า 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 เออ
เพื่อนมันวนมันวนแมสไม่ได้เหรอวะทับไม้ไปแล้วอะ วนยากใช่ไหม
ยากพี่ยากเลย
โอเค ลองโมลี่กูอีก
อารมณ์ดีอารมณ์ดีอะเนี่ยคนเรา แต้มขึ้นไวอยู่อะเนี่ยแต้มล้านห้าแล้วอะ
วาอยู่
อัพใครดีว่าอัพเมกก่อน อารมณ์ดีนะเขาแบบเล่นเกม
ปานนี้